สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผู้เอกนะครับบ่าวเหนือเสียงเหน่อนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเหนือเสียงเหน่อนะครับ ด้วยนะครับ อ่าผู้เอกวันนี้ผู้เอกอยู่กับน้อง
น้องอั่งเปา
อั่งเปาครับ วันนี้อั่งเปาจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูครับ
วุ้นโค้ก
อ่าวุ้นโค้กนะครับ วันนี้ผู้เอกกับอั่งเปาจะมาทำวุ้นโค้กให้พวกเราดูนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างอั่งเปา
เอ่อ
อ่ะมีอะไรบ้างอันดับแรกเลย สิ่งแรกเลย
โค้ก
ต้องมีโค้กก่อนนะครับ แล้วก็มี
ผงวุ้น
ผงวุ้นเออผงวุ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปติดตามการทำวุ้นโค้กนะครับ โดยอั่งเปานะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับอ่าเรามาเตรียมอุปกรณ์นะครับ ตอนแรกใส่เอาทำอะไรก่อนครับอั่งเปา
เทน้ำลงไป
น้ำอะไร
น้ำโค้ก
โอ้โหเทน้ำโค้กลงไปหมดเลยใช่ไหม
หมดเลย
โอ้ซ่าเนาะ
<laughs>
ซ่าเลยอ่าใส่น้ำโค้กลงไปแล้วเห็นไหม
ใช่
เยอะเลยได้ครึ่งเลยเนาะ
อือฮึ
อ่าจากนั้นทำไงต่อครับลูก
ใส่ผงวุ้น
อ่าใส่ผงวุ้นลงไปใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าเติมผงวุ้นลงไปเติมเท่าไหร่ดีกี่กี่ช้อนนะ
สองช้อน
สองช้อนนะอ่าเติมผงวุ้นลงไปสองช้อนจากนั้นทำไงต่อครับ
เอ่อ คน
เออคนให้คนทำไมอ่ะคนให้คนให้อะไรมันละลาย
ให้ ผงวุ้น
อ่าให้ให้ผงวุ้นมันละลายเนาะอ่าคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตั้งอะไรนะ
ตั้งไฟ
เออตั้งไฟไว้นะอ่าพอคนได้ที่แล้วเราก็เอาไปตั้ง
ไฟ
ตั้งไฟตั้งไฟเราต้องคนไหม
คน
คนเพื่อไม่ให้มันอะไร
ไม่ให้มันไหม้
เออไม่ให้มันไหม้เนาะไม่ให้ไหม้ตูด <laughs> ให้มันไหม้ตูดเหรอเออคนไปเรื่อยๆเนาะคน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 อ่าคนไปเรื่อยๆ
อืม คน
อ่าเมื่อยไหมเนี่ยฮะคนแล้วเมื่อยไหม
เมื่อย
เออคนแล้วเมื่อยเหรอเปลี่ยนมือ
เป็นมือ
เออเออโอ้บังกล้องเลย
มันเดือดแล้ว
อ่ะหยุดคนดิลองมองดิ เอาปิดแก๊สหมุนขึ้นข้างบน
เนี่ย
หมุนขึ้นไปอีกทางหนึ่ง
อ่าได้ที่แล้วเดี๋ยวเราไปจัด เออ นี่เราตักอะไรเยลลี่ใส่ด้วยนะ
เยลลี่ใส่ด้วย
อ่า ใส่เยอะป่ะ
ใส่ ไม่ค่อยเยอะ
อืม ถ้วยเล็กด้วย
เล็กด้วย
อ่าพอเราใส่เยลลี่เสร็จแล้วเราทำไงต่อครับ
เอาไป
เอาน้ำโค้ก
เอา
ตักตักโค้กใส่เลย
ตักโค้กใส่
อ่า ตักโค้กใส่นะครับ อ่า เยลลี่ของเราก็อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
อืมเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่อะไร
แช่ตู้เย็น
เออเราตักเสร็จแล้วเราไปแช่เดี๋ยวรอให้มันอุ่นก่อนไหม ตอนนี้มันร้อนอยู่นี่ ให้มันอุ่นแล้วเราก็ไปแช่ แช่ตู้เย็นเนาะห้ามแช่ช่องฟิตนะ
โอเค
อ่าเพราะมันเป็นผงวุ้นอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ เอาปาว่ามันจะออกมาดีไหม
ดี
มันจะอร่อยไหมล่ะ
ยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนาะอ่าเราไปช่อ อ่าเราก็ได้แล้วผงวุ้นที่เราแช่เย็นมาเดี๋ยวเราจะมาคว่ำกันเนาะ
เราจะมาคว่ำกัน
อ่าเบาคว่ำมันเล็กพ่อคว่ำมัน
ใหญ่
เออคว่ำเลย
คว่ำ
โป๊ะ ได้ไหมลูก
ไม่รู้
อ่าพอยกแล้วนะ
อ่า
ยกอ่ะเอายกไม่ออกอีก
ยกไม่ออก
ยกไม่ออก <laughs> เอา แน่นเอาของพ่อออกแล้ว
พอออกแล้ว
โอ้เละนิดนึง
ของเปายังไม่ออก
ไอ้สีแดงๆเยลลี่มันละลายหมดแล้วอะ มันต้องใส่โดนความร้อนแล้วมันละลายมันก็อยู่ข้างล่าง
อืม
ดูดิมันแตกไปอยู่ขอบข้างหมดเอาของเปาไม่ออกเอา อ่าเดี๋ยวพ่อช่วย เอาไม่ออกออกแล้วออกแล้ว อ่าแตกนิดนึง
แตกนิดนึง
เออ สวยงาม นี่นะครับ เยลลี่ เยลลี่โค้กวุ้นโค้ก
คุณโค้ก
ฝีมือ
ฝีมือ
อั่งเปา เดี๋ยวพ่อเกลี่ยให้ดีๆก่อน อ่ะ อั่งเปาไปเอาเยลลี่มาใส่หน่อยไหม
อืม
อันเยลลี่ลูกแดงๆอ่ะ
ลองใส่หน่อย
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าที่เราใส่ไว้ข้างใต้มัน มันละลายหมดแล้ว
มาหมดแล้ว
เออ เห็นไหมมันติดตรงที่ถ้วยแหละ ถ้วยเล็กก็ติดตรงที่ถ้วยแหละ เดี๋ยวเราเติมนิดนึงเนาะ เติมเยลลี่ให้มันสวยงาม ตกแต่งหน่อยนิดนึง อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับอะไรนะวุ้น
วุ้นโค้ก
โค้กฝีมืออั่งเปา ยกแบบนี้เลย ถือดิชิม นะครับอั่งเปาจะชิมให้ดูแล้วนะครับว่ามันอร่อยแค่ไหน อร่อยไหม เยลลี่เยลลี่ด้วยดิ
อืม
อร่อยไหม รสชาติเป็นไง
ไม่มีความโค้กเลย
ไม่มีไม่มีรสชาติโค้กเลยหวานไหม
หวาน
หวานนะ
ไม่มีรสชาติโค้กเลย
เออไม่มีเลย ลองกินไอ้เยลลี่เยลลี่อร่อยกว่าเยอะ
อืม
<laughs> เอากินดิกินดิ
แบ่งกินนี่อร่อยไหม
แบ่งให้ตาด้วย ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับก็ เป็นไงครับ วุ้นโค้กอร่อยไหมเบา
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยแต่ทำหน้าทำไมแบบนี้ <laughs> มันไม่มีกลิ่นโค้กใช่ไหม
มันไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียว
อ่าครับฝากติดตามช่องบ่าวเหนือเสียงเหน่อด้วยนะครับครูเอกกับ
อั่งเปา
อั่งเปานะครับวันนี้ครูเอกกับอั่งเปาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ